สวัสดียินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ เล่นกันอยู่ที่ bet ละ ยี่สิบ บาทนะคะ ค่อนข้างสูงนิดนึงวันนี้นะคะ เออวันนี้แบบเล่น bet เยอะนิดนึงนะคะ feature พันห้าซื้อไปแล้วค่ะ ซื้อดีกว่า ซื้อดีกว่า ขี้เกียจหมุนนานนะคะ วันนี้ขอซื้อดีกว่า free spin พันห้าร้อยบาทจะได้กำไรไหมมาดูกัน เงียบมาก ขนาดซื้อ free spin ยังเงียบเลย ช่วงนี้ทำไมเกมในค่าย พี จี มันเงียบๆแบบนี้ล่ะ มันไม่แบบตื่นตาตื่นใจเลยในขนาดเราซื้อ feature มันนะเนี่ย เออเราไม่ได้แบบว่าปั่นได้เองนะเนี่ย เออง้อกูหน่อยเถอะ กูเสียเงินซื้อมาง้อกูหน่อย ให้กูได้เยอะๆหน่อยเออ big win ไปห้าร้อยยี่สิบบาทค่ะ โอเค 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 ซื้อพันห้าตอนนี้ได้มาละห้าร้อยนะคะ ขาดอีกพันหนึ่งตัวคูณมาเพียบเลยค่ะ แต่ไม่มีอะไรให้คูณด้วยเลย ไม่มีตัวไหนแตกมาให้คูณ อ่ะมามาแล้ว มาแล้ว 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 เออ คูณเยอะขนาดนี้นะคะ โอ้โห คูณยี่สิบหกแล้วอะ mega win เท่าไหร่จ๊ะ super mega win แล้วนะคะ น่าจะเป็นตานี้แหละได้กำไร super mega win หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบหก เออ ได้คืนมาละ พันห้าร้อย ที่ซื้อนะคะ ตอนนี้เป็นกำไร แต่ว่าหมดรอบแล้ว เอ้า อย่างวะ หมดเร็วจังเลย สิบรอบ ได้มา สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง บาท ซื้อไป หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ก็กำไรประมาณ ห้าหกร้อย นะคะ ใครสนใจอยากจะมาเล่นด้วยกันก็มาได้เลยนะคะ บอกว่าอยากเล่นเกม Lucky Neko หรือว่าเกมแมวเนาะ เดี๋ยวยังไงเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ ฝากกด Subscribe ติดตามช่องด้วยแล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ